ตรวจนะครับ หลังก็ครบห้าวัน พรุ่งนี้ครบห้าวัน ปึ๊บ ใหม่ ตัวน้ำยา น้อยจัง
ประหยัดประหยัด
ห้ามหกนะ ไม่ต้องอ่านคู่มือครับ เรา ตรวจกันบ่อย
ผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการ
ตรวจกันบ่อย ตรวจกันบ่อย ฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อแล้วไปจับ สระผมหรือยัง
สระแล้วค่ะ ฉีดโคโรนด้วยนะ
นี่อัดวิดีโออยู่เหรอ
ใช่ครับผม เริ่มต้นฉีก ยังไงยังไงเนี่ยมีลูกศรบอกไปออกมี
ใช้ ไม้ก้านเล็กดีเนาะ
อย่าอย่าให้โมโหเดี๋ยวตัด
ก็ฉีกเลยนะ
มาแล้ว ไหนโคนไหนปลาย ปึ๊บ เงินขึ้น ลึกพอยัง
สุดแล้วแหละ
โอ้โหน้ำตาเลย
เก่งจังเลยอ่ะ
คนเลยครับ
เมื่อกี้หนูคิดว่าจะมาเอาทางลูกกระต่าย
ตอนแรกไม่กล้า
อืม พี่ไก่บอกว่ากี่นาทีนะที่รัก
ไม่รู้สองสามนาทีมั้ง
นั่นแหละให้มันทำปฏิกิริยาสักพัก
เดี๋ยวกระเด็นไปหมด
เหมือนที่รักตรวจครั้งแรกอะ ที่สองขีดอะทำแบบนั้นเลย
อืมตาเล็ด
ตอนแรกชมแล้วว่าทำไมรักไม่ฮัดชิวเลย
ปิดฝา
อ่าใช่
ทำไงต่อฮะ
เขย่าเขย่า
เอายัง
เขย่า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 แล้วก็ร้องเพลงพี่ไก่ร้องเพลงอะไรไม่รู้จบสัก ช้างช้างก็ได้
เออเหมือนปื๊ดจริงๆอะ
ที่รักช้าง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 ก็ได้
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อุ้ยที่รัก แต่ปื๊ด เออตอนหนุ่มๆมันหล่อมากนะบอกให้
จ้าจ้า เอานะ
แต่ที่รักก็หล่อ
นี่แหละเหมือนตอนที่ท่านแล้ว เอาแล้วหยอดนะ กี่หยดครับผมสามหยด
เดี๋ยวไปเลยอย่าให้เปลืองน้ำยา อย่าให้เสียแรงของ วิ่งปูด
ยังค้างอยู่นี่เลย
น้ำมันน้อยไปหรือเปล่า
ไม่น้อยครับ
ถ้าถ้าถ้าวิ่งช้าแสดงว่าไม่มีเชื้อแล้ว
ไม่ใช่หรอก
ถ้าวิ่งไปปูด
อ๋อเห็นป่ะน่ะ กล้อง ดูใกล้ๆดูใกล้
ที่แรกที่แรกเดี๋ยววิดีโอมันจะไปตัดเสียงไปใช่ไหมเสียงนั้น
ส่งนี้เลย
ก็ได้ยินเสียงผมสิ
นิดหน่อย โอ้โห มูกไหลเลย หวัดกลับมาเหมือนเดิม
ทิชชู่ล่ะ ทิชชู่ล่ะ
อุ้ย แดงหมดเลยอ่ะ
เหรอ ยังสองขีดอยู่อีกเหรอ
ไม่ใช่แดงทั้งปืนเลยทั้งปืนเลย ธรรมดามันขึ้นขีดหรือหรือจางๆอะไรฮะนี่
เลือด เลือดกำเดาหรือเปล่า
แดงมัดเลย
เลือดกำ เลือดกำเดาหรือเปล่า
แต่คราวที่ตรวจคราวก่อนนั้น นี่แหละยี่ห้อเดียวกันเซเว่นเหมือนกัน
ไม่ไม่มันก็เป็นชมพูใช่ไหมแต่มันจะมีขีดเข้มๆสองเส้น
ไม่มีแล้ว โอเค
ปลอดโรคแล้วเหรอไม่หายเร็วจัง
เนี่ยลองดูลองดู คุณลองดูนะครับ ไหนดูกล้องกล้องอยู่ไหน เหาะไปไกลไกลแล้ว คุณมาดูใกล้ๆดีกว่าปุ๊บ เออ ไม่รู้จะซูมยังไงแล้ว
โอเคแล้วก็ถ่ายรูปส่งนี่แหละแค่นั้นเองแล้วก็ใส่วันที่ไป โอเคนะ
โอเคครับผม ขีดเดียวนะ หายแล้ว
หายแล้ว
แต่ว่ามันจางๆหน่อยๆเดี๋ยวดูให้นี่สนิทกัน
รอสักแป๊บนึง
โอเค นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปส่ง